สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ แม่สว่างค่ะ คุณผู้ชม แนวทางแม่สว่าง แม่สว่าง งวดที่ผ่านมาหลุดไปค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุด ปีที่แล้วเนี่ยเดินดีเดินดีค่ะ คุณผู้ชม ของแม่สว่าง ตาสะออนเพิ่นค่ะ แม่สว่าง รัฐบาลไทยนะคะ 16 งวด 16 กุมภาพันธ์ค่ะ อีก 2 มื้อค่ะ คุณผู้ชม โอ้ คือหางยาวแท้ รัฐบาลไทย แน่นท้อง จุกท้องค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้คือทรงสิเป็นหวัด มื้อวานไปปีนนั่น ทางขึ้นวัดถ้ำเนาะค่ะ เป็นวัดถ้ำแสงธรรมค่ะ คุณผู้ชม อยู่ทางชุมแพพู้นนะ ไปเลยอำเภอสีชมพูไปอีกเนาะค่ะ อันเทิงแดดไหมคะคุณผู้ชม มันร้อนเนาะ อากาศเริ่มร้อนเนาะ บัดนี้นานๆ ได้ไปย่างค่ะ แม่สว่าง เดี๋ยวเบิ่งใกล้ก็บ่เห็นค่ะ คุณผู้ชม ใส่แว่นกะวิน เป็นอาการแนวใดเนี่ย รัฐบาลไทยแม่สว่าง มีทั้งหมดนะคะ แม่สว่างมีทั้งหมด บ่มีตัววิ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชม ทุกงวดทุกครั้งที่เพิ่นให้มา เพิ่นก็จับคู่ให้มาเลยนะคะ จับเป็นคู่ๆ มาให้เลยค่ะ ก็มี 05 แล้วก็ 52 05 52 วัดเอาค่ะ คุณผู้ชม บ่วัดบ่ได้ สายตาเหล่จะไปทั่วทีปทั่วแดนค่ะ ปีนภูปีนผาได้ในสายตา 07 เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะ แต่ว่าของแม่สว่างปี 67 นะคะ โอ้ย สะออนค่ะ จนว่าเลยครึ่งปีมาเนาะค่ะ จั่งค่อยมาหลุด มีหลุดมีเข้า แล้วเพิ่นก็พักค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าให้มาให้มาแล้วมันบ่เข้า เพิ่นก็พักเนาะ เพราะว่า FC ตามเพิ่นหลายกัน เพิ่นย้าน FC เสียเงินเสียทองเสียเวลาตามเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยพักก่อนในช่วงหนึ่ง จินตนาก็เลยบ่ได้เอามาลงค่ะ บัดนี้เพิ่นพักบ่กี่งวดดอกค่ะ คุณผู้ชม เนี่ย ปีใหม่มาแล้วนี่ค่ะ จินตนาก็เลยเพิ่งเอาของเพิ่นมาลงเนี่ยค่ะ ปกติเพิ่นสิเลขลั่นกันค่ะคุณผู้ชม ลั่นกันมาแบบนี้ ลั่นกันมาแบบนี้ เพิ่นจะบ่มีตัวนี้มาแถมท้ายเด้ จะตรงๆ กันมาเลยค่ะ แต่ว่างวดนี้ 79 แล้วก็มีตัวกันด้วยนะคะ ตัวกันให้ด้วย เป็นเพียงแนวทางค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งให้ม่วนก็แล้วกันเด้อค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา คันมักก็จั่งค่อยจัด ขัดก็ผ่านค่ะ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ เอาไว้ลุ้นนะคะ อันนี้เบิ่งเป็นการเสี่ยงซื้อ พอได้เสี่ยงนะคะ พอได้ลุ้น เบิ่งแนวทางแล้วก็พอได้ลุ้นค่ะ คันเฮาบ่มีแนวทางเฮาก็เดาเนาะค่ะ จะเป็นเดาไป เดาจักว่าจะเข้าบ่เข้า เดาด้วยที่ว่าเดานำความฝันแหน่ เห็นของผู้นั้นผู้นี้มาแหน่จั่งซี้นะคะ ติดตามแต่ละเซียนแต่ละคนบ่คือกันเนาะค่ะ แต่ละคนก็ได้ค่ะพี่น้อง จินตนาก็หาแนวทาง อยากหาแนวทางที่แม่นๆ มาฝากคุณผู้ชม แต่ทุกมื้อนี้นะคะ คุณผู้ชม เซียนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ เพิ่นก็บ่คิดหยังดอกค่ะ เพิ่นก็ให้มาตลอดเนาะค่ะ แต่สำหรับผู้เพิ่นคิดหลายเนาะค่ะ เซียนที่เพิ่นคำนวณแล้วเพิ่นแนวทางเพิ่นเข้าแหน่จั่งซี้นะ เพิ่นว่าสิให้มาฟรีๆ จั่งซี้ เพิ่นก็บ่ฟรีเด้อค่ะ เพิ่นก็ยังมีอันนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับที่เซียนต่างๆ ที่อยู่ในช่องจินตนาเนี่ยค่ะ ให้มาฟรีเบิดซุคนค่ะคุณผู้ชม จินตนาว่าจะเฮ็ดไลน์กลุ่มนะคะ ว่าจะเข้าไลน์กลุ่ม แต่ว่าอาจารย์คนที่วางแนวทางให้งวดนี้ขอดูก่อนนะสั่นค่ะ หลังจากวันที่ 16 นี่ ขอเบิ่งก่อนว่าแนวทางมันสิเข้าบ่งวดนี้ว่าซั่นค่ะ เพิ่นบ่อยากให้คุณผู้ชมที่เข้าไปติดตามในไลน์นะคะ เพิ่นก็มีตัวเน้นให้ไหมคะคุณผู้ชม ตัวเน้นๆ ให้เลยนะคะ แต่ก็ต้องรอนะคะ เดี๋ยวจินตนาจะเอาลงไลน์กลุ่มให้เบิ่งนะคะเนาะ ก็จะมีลาวพัฒนา มีฮานอย แล้วก็รัฐบาลไทย มีสามอย่างแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะ เอ้ย เป็นแนวทางในไลน์กลุ่มค่ะ เว้าผิดค่ะ ขออภัยค่ะคุณผู้ชม เนี่ย ใจก็จักว่าไปไสดอกค่ะ คิดนำบ้านนำซอง คิดนำหม่องอยู่หม่องเซานี่นะ ไสล่ะ ของแม่สว่าง ต่อไป คลิปต่อไปเป็นของเซียนเอค่ะ แต่ว่าจินตนายังบ่ทันได้เบิ่งไลน์น้องอยู่ว่าเพิ่นนั่นส่งแนวทางรัฐบาลไทยชุดเต็มมาให้บ่เนาะค่ะ บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งอยู่ค่ะคุณผู้ชม ก็เห็นว่างๆ จักหน่อยหนึ่ง มันก็บ่ว่างดอกค่ะ จินตนาก็บ่ได้ไปนี่ออกไปไส ก็มันก็บ่ว่าง แต่ว่าอาจจะพยายามหาเอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ค่ะคุณผู้ชม แนวทางของแม่สว่าง งวดก่อนพู้นเข้าอยู่ค่ะ งวดก่อนเข้าอยู่ งวดก่อน 23 กับอัน 09 เนาะค่ะ ก็เข้าอยู่ค่ะ 209 นั่นนะ เฮ้ย 97 ตัวเพิ่นเข้า 97 ค่ะ แล้วงวดเมื่อกี้ออก 51 ล่างก็บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ 51 ล่าง เอา งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชมมาเบิ่งค่ะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 1 ดูวันที่ด้วยนะคะ ผลออก 51 ล่าง จินตนาเขียนไว้อยู่ค่ะ ย่านเบิ่งทางผิดเนาะ คันมันผิดมันออกมันก็ไคอยู่เด้เนาะค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางของแม่สว่าง วันนี้ค่ะ ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ให้แนวทางรัฐบาลไทย จับคู่มีด้วยกันทั้งหมด 4 คู่ เอ้ย 8 คู่ค่ะ คุณผู้ชม 8 คู่ไปกลับบนและล่างนะคะ เรามีตัวกันให้นำอีก 2 คู่เป็น 10 คู่นะคะ มี 05 07 09 27 05 07 09 27 52 57 59 79 ค่ะ ตัวกันเพิ่นมี 19 กับ 17 ค่ะ คุณผู้ชม เอา ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ ที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ จินตนากะขอให้คุณผู้ชมจงโชคดีทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางของแม่สว่าง ขอขอบพระคุณแม่สว่างหลายๆ ค่ะ ขอบพระคุณเจ๊แดงที่แบ่งปันแนวทางของแม่สว่างมาให้ทางช่องจินตนา Channel ให้ฝากคุณผู้ชมเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยทางช่องจินตนา Channel ค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ